โดยปกติแล้วนะครับการใส่ปุ๋ยในแปลงอ้อยนั้นก็มีความยุ่งยากลำบากพอสมควรและต้องใช้คนงานมากด้วยนะครับแต่ตอนนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยภาควิชาเกษตรกลวิธานได้ค้นคิดเครื่องใส่ปุ๋ยในแปลงอ้อยที่สามารถให้ปุ๋ยได้อย่างสม่ำเสมอทำงานได้รวดเร็วและก็ไม่แพงอย่างที่คิดด้วยครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยก็ได้นำเสนอในเรื่องของเครื่องฉีดพ่นสารเคมีไฟฟ้ากันไปแล้วนะครับก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนหลายคนทีเดียวครับ มาในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของเครื่องจักรกลทางการเกษตรซึ่งเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ อ้าวแล้วนี่ใครล่ะครับเนี่ยคุ้นๆนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอาจารย์บพิตรตั้งวงกิจผู้คิดค้นเครื่องใส่ปุ๋ยอัตโนมัติที่เรากำลังกล่าวถึงนี่แหละครับ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับเอ๊ะอันนี้เครื่องอะไรนะครับเป็นเครื่องใส่ปุ๋ยท่านเห็นว่าเครื่องใส่ปุ๋ยก็ทำไมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับมีแต่ถังปุ๋ยกับหัวใส่ร่องเปิดร่องเราจะมาดูว่าเครื่องใส่ปุ๋ยตัวนี้ใช้เทคโนโลยีอะไรถึงไม่มีอุปกรณ์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
ต้องให้อาจารย์ช่วยบอกครับว่าเครื่องใส่ปุ๋ยนี้ทำงานได้อย่างไรครับ
ครับเครื่องใส่ปุ๋ยที่ติดอยู่ท้ายแทรกเตอร์ของผมคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์น้อยมากครับน้อยจนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเครื่องใส่ปุ๋ย ครับที่ว่าอุปกรณ์น้อยๆนะครับเรามาดูครับว่ามีอุปกรณ์อะไร ถ้าเราเห็นเครื่องใส่ปุ๋ยทั่วไปเราก็จะพบเห็นว่ามีทั้งโซ่มีทั้งเพลามีทั้งล้อขับมีอุปกรณ์ต่างๆพลอยทำให้น้ำหนักของตัวเครื่องเยอะไปด้วย นะครับ ตอนนี้เราพัฒนาอุปกรณ์มาตัวเดียวอยู่ในกล่องเล็กๆนะครับในมือผมนี่ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมทุกอย่างนะครับของเครื่องใส่ปุ๋ยที่ทำให้เครื่องใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยเป็นเรื่องสะดวกไปเลยนะครับจริงๆแล้ว การที่เราออกแบบนะครับเราออกแบบชุดนี้นะครับคู่กันก็คือถังใส่ปุ๋ยอุปกรณ์ขับปุ๋ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าอุปกรณ์แต่ละส่วนมีอย่างไรอะไรบ้างนะครับก็คอนเซปต์เรานะครับคอนเซปต์เราคือเราออกแบบถังคู่กับ อุปกรณ์ควบคุมใช้ไฟจากรถ นะครับแทรกเตอร์ จากนั้นเกษตรกรจะเอาไปติดบนอะไรก็ได้หมายความว่ามี ถังเก่าอยู่แล้วมันเกะกะ นะครับไม่สะดวกเอาไปติดยกตัวนี้เฉพาะชุดที่ผมอยู่ในมือผมเนี่ยไปแล้วเอาไปติดตั้ง หรือ จะไปติดในรถเล็กๆแถวเดียวติดสองแถวติดสามแถวสี่แถวแล้วแต่ขนาดนะครับบางครั้งมีเครื่องพรวนดินอยู่แล้วอยากจะเอาถังปุ๋ยไปใส่มีเครื่องกำจัดวัชพืชอยากจะเอาถังปุ๋ยไปใส่ก็เพียงแต่ยกชุดเล็กๆที่อยู่ในมือผมทั้งสองนี้นะครับเอาไปติดตั้งก็จะใช้ได้เลยนะครับเราลองมาดูส่วนประกอบนะครับโดยทั่วไปแล้ว นะครับเครื่องนี้ เราจะใช้ แหล่งพลังงานก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ มาจากรถนะครับเราก็มีสวิตช์ใส่เข้ามาด้านในนี้จะเป็นมอเตอร์กับอุปกรณ์ควบคุมนะครับมีการพัฒนาออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือ เป็นมอเตอร์ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์มีแรงบิดสูงแรงบิดก็คือมันสามตัวมันเล็กจริงแต่ว่ามันบิดได้แรงมากนะครับแล้วก็รอบต่ำ เมื่อรอบต่ำแล้วบิดได้แรงก็เหมาะกับงานด้านการเกษตรเช่นเอาไปใส่บนเครื่องใส่เมล็ดพันธุ์เอาใส่บนเครื่องใส่ปุ๋ยหรืออะไรต่างๆที่เป็นที่เคยใช้เพลาเพลาจากรถแทรกเตอร์อันใหญ่ๆหมุนก็ไม่ต้องใช้นะครับ ข้างในนี้ถ้าเราบอกเอ๊ะเครื่องใส่ปุ๋ย เป็นกล่องพิเศษ ที่เรามีการดีไซน์ก็คือว่า เมื่อรถวิ่งไปข้างหน้าเร็ว เครื่องใส่ปุ๋ยก็จะหมุนเร็วด้วยนะครับเมื่อรถวิ่งช้า การใส่ปุ๋ยก็จะช้าลงนะครับก็คือเรามีเซ็นเซอร์เรามีอุปกรณ์ควบคุมความเร็วให้สอดคล้องกับอัตราการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของรถ นะครับนั่นนั่นก็คือเมื่อมาติดใส่ลงมานะครับ ในถังตัวนี้นะครับก็ อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นหัวใจนะครับส่วนอื่นๆก็จะเหมือนทั่วๆไปนะครับก็เป็นถังใส่ปุ๋ยถังใบนี้ก็จุประมาณหกสิบกิโลนะครับปุ๋ยถุงหนึ่งใส่ได้ห้าสิบกิโลอันนี้ใส่ได้หกสิบกิโลก็ เหลืออีกสิบกิโลหมดก็มาเติมใหม่นะครับ ส่วนด้านข้างในก็จะเป็นเกลียวนะครับเกลียวหมุนแล้วก็มีเพลาต่อมากับ กล่องควบคุมนะครับมีท่อใส่ปุ๋ย นะครับท่อเอาปุ๋ยจากถังก็จะไหลปุ๋ยก็จะไหลลงมาตามท่อเครื่องใส่ปุ๋ยทั่วไปก็จะมีหัวเปิดร่องนะครับเป็นอุปกรณ์เปิดเปิดร่องอาจจะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับปุ๋ยที่ไหลลงมาก็จะไหลลงไปตามอุปกรณ์ร่องนะอุปกรณ์ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับก็แต่ว่าเราพูดกันตรงนี้ก็อาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดเจนผมก็อยากจะพา ทุกท่านเข้าไปดูกันในแปลงนะครับว่าเครื่องตัวนี้ทำงานอย่างไรครับ เครื่องปลูกตัวนี้นะครับนอกจากจะ ใช้งานง่ายแล้ว เบาแรงน้ำหนักเบาแล้วก็ทำให้ราคาถูกแล้วเนี่ย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขณะที่ เราใส่ปุ๋ยนะครับ ในแปลงที่ มีวัชพืชจำนวนมากนะครับมีวัชพืชจำนวนมากมีเศษใบอ้อยเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ในการขับที่มันเคยติดใบอ้อยเนี่ยมันก็จะไม่มีเพราะเราไม่มีอุปกรณ์ในส่วนที่ติดอยู่กับ พื้นดินเลยนะครับก็มีแต่เฉพาะหัวเปิดร่องสองหัวเท่านั้นที่ติดอยู่กับพื้นดิน การใส่ปุ๋ยก็จะทำได้ง่ายขึ้น แปลงอ้อยที่ที่ใส่ปุ๋ยด้วยวิธีการนี้จะไม่สม่ำเสมอจะ สูงบ้างต่ำบ้างก็จะเครื่องใส่ปุ๋ยยังคงทำงานได้เพราะเราไม่ได้อาศัยอุปกรณ์ที่ เกี่ยวข้องกับดินเลยนะครับนอกจากอุปกรณ์เปิดร่องนะครับซึ่งทำหน้าที่เปิดร่องเพื่อที่จะเอาปุ๋ยลงไป เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เกษตรกรไม่เผาใบอ้อยนะครับซึ่งเดิมทีใส่ปุ๋ยลำบากมากเพราะว่าใบอ้อยไปติดอุปกรณ์ในส่วนที่ ที่ ที่ล้อขับนะครับของเครื่องปลูกอ้อยทั่วๆเครื่องใส่ปุ๋ยทั่วๆไปเนี่ย ทำงานทำงานเพราะฉะนั้น พอเรามาใช้เครื่องที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าไม่มีล้อขับที่พื้นดังนั้นใบอ้อยก็ที่พื้นก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการที่เครื่องใส่ปุ๋ยจะใส่ปุ๋ย ครับก็จะเห็นว่านอกจากจะสะดวกสบายแล้วก็ ไม่ต้องคำนึงถึงสภาพพื้นดินแล้วก็ เทคโนโลยีอันนี้ก็ยังทำให้ราคาถูกถูกมากครับก็คือทำให้เครื่องใส่ปุ๋ยเนี่ยราคาลดลงครึ่งหนึ่งนะของที่เคย ของที่เคยซื้อกันอยู่นะครับ
นี่แหละครับที่เรียกว่าเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับชีวิตอย่างแท้จริง ช่วยให้ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น ผลผลิตก็ดีขึ้นตามมา แต่ถ้าอยากรู้เรื่องราคาที่ว่าถูกกว่าเครื่องแบบเก่าครึ่งต่อครึ่งนั้นเป็นอย่างไร ต้องอดใจรอ ส่งจอมอจดหมายไปถามไถ่กันดู ที่ภาควิชาเกษตรกลวิธาน คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน หรือจะไปดูให้แม่นๆ อาจารย์เขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ